ครับผมสิให้พี่น้องมาชมบรรยากาศครับบาดนี้ อันนี้ก็ลุงวิมลครับ บรรยากาศ ตลาดงัวบ้านละเกียรติเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ การซื้อขายต่อรองครับคือคืนยังน้อยครับราคาก็ยังบ่ขยับปานใดดอกพี่น้อง นะครับยังอยู่ตัวอยู่ครับ งัวตัวละ ห้าหกพัน เจ็ดแปดพันนี่ครับ ป้าสวัสดีครับ
ครับ
หมานอยู่บ่ครับ
เขาก็ได้ขายตัวเดียวนี่แหละ
บ่
ขายถือ
ครับ นี่ครับน้อยๆจังสี่ก็สี่พันหนึ่งเด้อครับนี่ครับน้อยๆจังสี่ครับนี่ สี่พันนี่ครับนี่ตัวนี้ก็ได้ พวกนี้ก็หมื่นหมื่นสองนี่ครับนี่สองตัวนี่ครับแม่ลูกนะครับ อันนี้ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศครับอันนั้นเป็นควายครับ อันนี้เป็นควายเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ใดอยู่ใกล้ก็ มาหาเลือกซื้อได้ครับ งัวก็ถือควายก็ถืออยู่ครับยังบ่ขยับปานใดนะครับ ผู้เลี้ยงก็ จะเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องคันบ่ขัดสนก็จะฟ้าวขายครับเพราะว่าวัวควายมันถือเนาะครับเนาะอันนี้ตลาดผมเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนะครับคลิปนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ก็ใกล้สิวายแล้วครับคนก็บ่หลายปานใดมื้อนี้นะครับ ฝนก็สิตกจักหน่อยพี่น้อง ครับผม นี่ครับเหล้าขาวก็กำลังรินพี่น้องเอ้ยนี่ครับ
เอาไปเอาไป
แล้วแล้วก็เหล้าขาวก็โจกันได้ครับในห้อยนี่เพิ่นก็กินดีครับเหล้าขาว
ว้ายโยมเมื่อกี้นี่
ครับ เป็นได้บาทเอ้ยคักบ่ครับได้การบ่เอ้ย
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าลงเด้อตัวนี้เด้ออย่าลงเมียเขาสิเห็น
ว่าเอามายินในเพิ่นแน่ยินในเพิ่นแน่
เอาจักเบียกแน่จักเบียกแน่
เออจะเปียกในหัวหน้าเพิ่นน่ะ
อะไรครับ โอ้ แม่นบ่ครับ
เอาไปดีรวดอะไรเอามาสมอีกเลย มันสมยำไหนมันบ่คักก็เทียนะ
เอาเอาเอา
ยาว ติดใจอยู่ติโอ้ยเนาะ
คือคืนคือคืนครับนี่แหละครับเวลา
เออติดใจอยู่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับเอาเอาน้ำเพิ่นจักหน่อยครับ
เอาจังหน่อยจังหน่อยว่าได้เป็นพี่เป็นน้องกัน
ครับขอบคุณครับโอ้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโบกหนึ่ง อันนี้ก็ซาโลเล่ครับซาโลเล่ของไผครับของอ้ายบ่
ของขายเพิ่นเหรอครับ
เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ขายเพิ่นสิบสองปลายนี่แหละครับ
สิบสอง ขายแล้วมันบ่ครับ
ขายแล้ว
นี่แหละครับงัวหมื่นสอง
เพิ่นก็สิขายต่ออยู่สิบสองห้าร้อยเพิ่นว่า
<laughs> ขายกันแล้วครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนี่ครับ ขายตัวกับสิบสองห้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทกำไรเล็กๆน้อยๆครับซื้อขายกันในตลาดเนาะพี่น้องเนาะซาโดเล่ครับ นี่แหละครับให้กันเบิ่ง เปรียบเทียบกันเบิ่งได้ครับเป็นบรรทัดฐานนะครับเวลาซื้องัวซื้อควายนะครับอยู่น้ำบ้านนะครับ งัวตัวซ้ำนี่มันเท่าใดนะครับเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ซาโดเล่ครับงัวเถิกนะครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำครับต่อรองกันไปน้ำขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ครับสำหรับผมเสียงของขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ